โอ้โหหอบอะไรมา
โอ้
แล้วเนี่ย
เนี่ย หอบอะไรมาเนี่ย
ไม่ทำอ่ะอืม
อือเดินง้างง้าง
เออง้างมือว่ะ
ดูหนักดิ
นี่เมื่อกี้ง้างมือนะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
แล้วก็จะเลาะจะเลาะ
เฮ้ยตามตามตามว่ะ
มาไม่เป็นไรให้มันตามมา
ก็ตามก็ตามไปเลย
หนูว่ามาไงลูก
เมื่อกี้เป็นเหน็บเป็นเหน็บ
นี่เป็นเหน็บนั่งมาสองชั่วโมง
เชิญเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะที่โรงแรมของเรานะคะ
รู้อยู่กับบ้านเงียบดีจังเลยจานจริงๆ จิกจ้ะ อ้าวตกใจ มันต้องกลัวมากลัว
ทางโรงแรมของเราเป็น Pet Friendly นะคะสามารถพาน้องหมาเข้ามาได้
ไม่แวะ
วีนหมาตลอดทางทาง
ไอ้ฮัลโหล
แล้วพี่ฝนเป็นไงพี่ฝนกลับบ้านได้ไหม
เอากำลังเช็ครอบรถก่อนดูกันอยู่
รถหายังไม่ได้เลย
จำเป็นให้นอนข้างยายพาแล้ววันนี้
เอามาเร็วมาเร็ว ตามมาตามแม่มา
ดัดฮัลโหล
ตาม
หนู หูมีไหมเนี่ยไปวะ
มาดู
มาเลยใจเย็นใจเย็นมาแล้วเอาไปตามไป
โอ้โหไก่ไปเลยนะ
จ้า
มา
จ้า
กล้วย
กล้วยไปหวิง
โอ้ขอบคุณครับแม่ โอ้ยใหญ่ยาวแท้
ตัดมาเช้าไม่ไม่เห็นมันถูกขาเคืองอ่ะ
โอ้
ของชอบเลยกล้วยเนี่ย
โอ้โหแล้ว และไอ้น้ำตาลจะขึ้นนอนยังไง
นี่ไง
อืม
เดี๋ยวเอาไม้กระดานวางอีกอันหนึ่ง
เองจะเอา
มีมันมีไม้อยู่
เออ จะเอาขึ้นนอนด้วยเหรอ
ก็ให้นอนข้างล่างได้ไหม
ไม่เอา
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวหาอะไรปูนั่นแหละเดี๋ยวมันมีไม้กระดานขึ้นก็ขึ้น
มันมีแผ่นเนี้ยมี
เออ
อย่านะ ขอช่วยเฉย
เขามีแผ่นกระดาน
ขอช่วย
แล้วก็ลือเอาไปไว้ ตู้เย็นนู่นนะติ อ้าว ยายให้
ขอบคุณครับ ของชอบเลยเนี่ยกล้วยทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ย
กล้วยหอม
จอมซน
ดง